ขบวนเอ้ยขบวนขบวนเอ้ยขบวนขบวนโดยขบวนถอยขบวนเลยขบวนขบวนเลย
อ่ะพี่เต่าล่วง
เขา
อืม
ขบวนเขาบนบนขบวนขบวนเลย
กี่อันแล้วเนี่ยกี่อันแล้วครับ
ทุกห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อเหรอสิบอันเลยเหรอถึงเหรอครับลองนับดีๆสิเอาต่อให้ต่อให้สุกหมดก่อน
ทุกคนขบวน
กี่อันแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม
สี่ห้าเจ็ด
มันไม่ต้องสูงขนาดนั้นนะลูก
ขบวนเฉยขบวน
ลงมาเร็วลงมาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเออเอาต่อเร็วนั่นแหละตรงยืนตรงโต๊ะอะครับ
บน ขบวนโดยขบวนกันขบวนเฉยขบวนไทยขบวน
อ่า อ่ะไม่เป็นไร